อากาศหลังฝนตก เวลาเที่ยงสามสิบห้านะจ้าฝนเพิ่งหยุดตกตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่ม บ้านยายเพิ่งจะหยุด อากาศสดชื่นหลายจ้ะ มาดูต้นมะเดื่อฝรั่ง ยายปลูกใส่กระถางเดี๋ยวจะได้ลงดินแล้ว งามคักหลาย มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ที่แน่ๆ อีลักกี้นี่มีลูกก่อนเพื่อนเลย นี่จ้ะ อยู่ในกระถางนะเนี่ย ปลูกในกระถางมีลูกก่อนเขาแล้ว เห็นบ่จ้ะ จะได้กินแล้วนะ ยายจะล่องไปลงดินและฝนตกแล้วจ้ะ อยู่ในกระถาง อันนี้อยู่ในกระถางจ้ะ พันธุ์อีลักกี้ตัวนี้ อืม เดี๋ยวยายจะถ่ายคลิปตอนที่เขาสุกมาให้ดู คงจะอีกเป็นเดือนน่ะนะจ๊ะ ต้นไม้ได้ฝนก็ดูชุ่นช่ำไม้ดอกไม้ประดับยาย ต้นทุเรียน จะเอาทุเรียนไปลงแล้ว ทุเรียนยายจะเอาไปลงที่สวนพิษณุโลก นี่จ้ะ งาม ม่วงน้ำดอกไม้ ไปจ้ะ กิ่งพันธุ์ต้นตอมะม่วง นี่ค่ะ กล้วยไม้ก็งาม มีกิ่งพันธุ์มะนาว มะนาวแป้นพิจิตรก็จะลงดินเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้อะไรนะ ลูกกอ บ้าน บ้านยายเรียกลูกกอ อันนี้ลิ้นจี่ พันธุ์กิ่งพันธุ์ลิ้นจี่ ไปป่าลีลาวดี สดชื่นสดใส อันนี้ต้นลำไย กิ่งพันธุ์มะขามก็จะลงดินเหมือนกัน นี่มะนาว มะนาว พันธุ์ด่านเกวียนค่ะ ก็จะลงดินเหมือนกัน เพราะฝนเข้ามาแล้วนะคะจ้ะ เชอรี่กินจิ้มเกลือนี่ต้นเชอรี่ นี่ต้นเชอรี่ยายกิ่งกิ่งเชอรี่ยายตอนไว้ อันนี้กิ่งเงาะ อันนี้ กิ่งพันธุ์ส้มโอพันธุ์ ขาวน้ำผึ้งจ้ะ งามเชียว นะจ้ะ นี่คือบรรยากาศของ ฝน หยุดแล้วยายพามาชมสวน จ้ะ กระจงด่าง หรือไม่บารมีด่างจ้ะ สวยดี นี่บริเวณสวนยายพอ ฝนหยุด ดอกนุงดอกไม้ดอกไม้ป่าก็คือต้นต้อยติ่ง ก็หลายนี่ ดอก อยู่ในสวนยาย ดอกต้อยติ่งก็จะเป็นดอกไม้หรือว่าเป็นสมุนไพรไม่รู้แหละเต็มไปหมดเลยนี่ ในสวนยายต้นมะม่วงมัน จ้ะ ไป งามดี จ้ะ ก็ บรรยากาศ ในสวนอีกฟากหนึ่ง <laughs> จ้ะ สวนลีลาวดี คนมักต้นไม้เนาะจ้ะ ปลูกผู้ใดก็ว่าเอ๊ยยายทำไมปลูกมืออื้อคือก็เราอยู่กับธรรมชาติเนาะเราชอบ ความชอบของเราแล้วก็แบ่งที่ ส่วนหนึ่งปลูกดอกไม้สวยงาม ขอสำนีเนาะจ้าสวัสดีจ้า